ใช่ไหมอยู่คู่โอ้โหพาเพลินพี่แฟร์แม่ไม่เห็นหน้าเลยเนี่ย ถ่ายคลิปเฉยๆหนูจะยืนทำไมล่ะ ถ่ายคลิปเฉยๆ อยู่ตรงนี้แหละเข้าไปอยู่ข้างในห้องกับแม่เปล่าห้องกับยายเปล่า ไปไหม ไปป่ะ ไปเข้าไปอยู่ในห้องกับยายป่ะ ไปป่ะไม่เข้า อยากอยู่กับพี่แฟร์ข้างนอก ร้อนนะลูกอยู่ข้างในก่อนอยู่ข้างในก่อน อาดมดมกันเข้าไว้เหม็นทั้งคู่เลยกลิ่นเหมือนกันเลย ออกไปไม่ได้ข้างนอกร้อน ดมดมเห็นป้ามันก็ไม่กลัวพี่แฟร์เห็นป้าแต่มันกลัวไทเกอร์ ตอนนี้มันกลัวชิคเก้นไทเกอร์ เนี่ยพี่แฟร์เขาก็อยากเล่นกับหนู นะเพื่อนบอกไม่ได้แล้วยึดนะโต้งแล้ว นอนนั่งทักตักนะโต้งไปแล้ว ใช่ป่ะ นั่นน่ะอันน่ะพ่อเขานะพ่อพี่นะ พ่อพี่นะ <laughs> สะบัดสะบูดใส่ตูดใส่ป้าแล้วอีดำ จากลพบุรีแล้วค่ะถึงบ้านอย่างโดยสวัสดิภาพแล้วก็เช็ดตัวน้องอย่างใหญ่เนาะอย่างใหญ่หลวงแบบอย่างแบบ แทบจะอาบอะค่ะ <laughs> แต่ยังไม่ได้อาบเช็ดตัวเป่าขนแห้ง ใส่เสื้อแล้วน้องจ่อยก็ มานอนตรงหน้าส้วมเพราะว่า รอปลาที่รักอาบน้ำค่ะ เดี๋ยวแม่โอ๋ก็จะนอนพักผ่อนกันแล้วเนี่ยเนาะ คุณจ่อยก็นอนรอปลาที่รักไป แม่นอนแล้วนะ <laughs> หลับมาตลอดทางเลยค่ะพาเพลินน่ะพอขึ้นรถปุ๊บก็หลับตลอดเลยแล้วก็มีบางช่วงที่แบบว่า พอเราแบบแวะปั๊มเติมน้ำมันใช่ไหมนางก็เสนอหน้าตื่นขึ้นมาแล้วพอรถออกก็นางก็ลงไปนอนต่อเหมือนเดิม นางคงเพลียเพราะว่าวันนี้นางไม่ได้นอนเวรดูหน้า <laughs> หน้าโคตรเครียดเลยอะ ดูดิ หน้าพาเพลินโคตรเครียดเลย <laughs> เครียดมากเหรอ <laughs> โอเคโอเคโอเคไม่กวนแล้วเดี๋ยวลูกสวบก่อนหอมกันก่อนนอนไปแม่ก็ดับไฟนอนแล้วดิ
คอไหมเนี่ย
ติดคอหรือเปล่าป้าให้ขนมติดคอไหมดูดิป้าจกดิ เอานิ้วเลี้ยวไปนิ้วชี้เข้าไปคว้านหน่อยติดไหม อ่ะหอมกันหน่อยหอมกันหน่อยดิโอ๊ยล้มแผลหมดแรง <laughs> โอเคบ๊ายบายบ๊ายบาย good night good night